ตัวสวิตช์มันจะอยู่ด้าน มันเห็นอยู่ใช่ไหม
ได้ อ่ะเริ่มเลยครับ
ครับก็เป็นวิธีการใช้งานตัว เครื่องสกัด Speed SFE4 นะครับเริ่มต้นเราก็จะ เปิดตัวเบรกเกอร์ UPS ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้จะควบคุมไฟของตัวปลั๊กทั้งสองด้านนี้ด้านหลังนะครับ เมื่อเราเปิดตัวเบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตว่าไฟที่ UPS ด้านล่าง จะติด นะครับผม พอไฟติดแล้วนะครับเราต้องกดปุ่ม on off ค้างเอาไว้จนได้ยินเสียง ปี๊บหนึ่ง แล้วก็ปล่อยมือนะครับ สัญลักษณ์ของตัว UPS ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นรูปปลั๊ก นะครับก็คือสามารถทำงานได้แล้ว นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเปิดตัว Main AC ตรงนี้นะครับ พอเปิดแล้วเนี่ยเราจะต้องรอให้หน้าจอทัชสกรีน ให้มันเสถียรขึ้น status ต่างๆก่อนนะครับพอหน้าจอมันขึ้น ข้อมูลค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยขั้นตอน process อื่นต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะรอของเสถียรก่อนนะครับ อันนี้พี่ค่อยไปตัด
เดี๋ยวอัดยาวๆเลย
โอเค
ใช้เวลานานไหมครับเวลา
น่าจะประมาณสัก
มัน initial ตัวเอง
ไม่กี่นาทีครับ
ก็เหรอ
ครับพอหน้าจอขึ้น แสดงสถานะของค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับเราจึงสามารถเปิดปุ่ม power ของตัว CO2 ปั๊มได้ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปิดของตัว Main AC กับตัว CO2 ปั๊มนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะเปิดตัว Air Pump นะครับ ตัว Air Pump เนี่ยด้านหลังจะมีสวิตช์อยู่2ตัวนะครับ เป็นปุ่มสีเขียวให้เราเปิดทั้งคู่เลยนะครับ ปุ๊บ เราก็มาหมุนวาล์วที่ด้านหน้าของตัว Air Pump ด้วยนะครับ หมุนวาล์วเนี่ย วิธีการเปิดก็คือเปิดให้ขนานกับ ตัววาล์วด้านหน้านะครับก็คือเป็นการเปิด ครับ ต่อมาก็จะเปิดตัว Cylinder Tank นะครับ อันนี้เราสามารถหมุนให้สุดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดวาล์วที่ด้านหน้าของตัว Cylinder ครับลำดับต่อมานะครับ เราก็จะเปิดตัว RCB นะครับ หรือว่าเป็นตัว chiller นะครับที่ทำความเย็น ด้านหลังด้านบนด้านซ้ายด้านบนด้านซ้ายของด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัว สวิตช์อยู่หนึ่งปุ่มนะครับ พอเราเปิดตรงนี้แล้ว เราก็มาเปิด on off ที่ข้างหน้าด้วยครับ ตรงนี้อุณหภูมิเราตั้งค่าไว้แล้วก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ ครับระหว่างนี้เราก็จะรออุณหภูมิของตัว chiller เนี่ยให้ถึงองศาที่เราเซตเอาไว้นะครับ อย่างในนี้ก็เซตไว้ที่ประมาณ 7 องศาเซลเซียสนะครับ พออุณหภูมิตรงนี้ถึงแล้วเนี่ยเราถึงเริ่มดำเนินการ สกัดได้นะครับ ต้องใส่เอง
อ่ะใส่เป็น sample สักอันเลยนะครับ
ฮัลโหล ถ้าอุณหภูมิของ chiller ถึงแล้ว
สมมติว่ามาถึงแล้วเนาะโอเค
ก็ใส่เซลลาย ลายด้านนี้แล้วกันจะได้เห็น
ได้เห็น ก็ทำบอกว่าในระหว่างที่รอ chiller เราก็ไปแพ็ค vessel หลังจากนั้นก็เอามาใส่แล้วก็รอ
อันนี้หน้าจอมันจะเป็นแบบนี้มันจะโชว์
อ๋อมันไม่มีหน้าจอ
เอาละ เอาพี่ก็ได้ว่าพี่จะไม่ใช่
อันนี้เหมือน
โมเดลเก่า
เหรอ
โมดูลเก่า แค่เอาทีนี้แต่ก่อนก็ไม่ได้เป็นหน้าจอเป็นปุ่มเป็น control โชว์อะไร
อ๋อ
แต่ว่าก็เลยเอานี้ออกแล้วก็เลย เพราะว่าตัวนี้มันคุมด้วยนี่หมดแล้ว
อ๋อเธอสั่งเธอตรงนี้อย่างเดียว
ใช่แต่ก่อนมันจะแยกต่างหาก อยู่เป็น ก็
หลังจาก แพ็คตัวอย่าง ก็เอามาใส่เครื่อง
อันนี้พี่อ่านอยู่อ่านยาวเลยใช่ไหม
อันยาวเลยครับอันยาวเลยเดี๋ยวไปติดตาม
งั้น ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเปิดตัว RCB เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเช็ควาล์วต่างๆของที่ oven นี้นะครับ อย่าง inlet valve vent valve output แล้วก็ micro vessel valve เนี่ย เริ่มต้นทุกอย่างต้องปิดทั้งหมดก่อนนะครับ เราก็จะเห็นสัญลักษณ์ว่าเวลาปิดก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เช็ควาล์วต่างๆให้ปิดให้หมดก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้น เสร็จแล้วระหว่างหลังจากที่เราเช็ควาล์วต่างๆของเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะไปเตรียม เอาตัวอย่างนะครับ ใส่ลงไปใน vessel นะครับ ระหว่างที่เรารออุณหภูมิของ chiller เนี่ย ระหว่างนี้เราสามารถที่จะไปแพ็คตัวอย่าง ไว้ใน vessel เพื่อจะเตรียมทำการสกัดได้นะครับ
ใส่ได้ connect vessel แล้วก็ตั้งอุณหภูมิรออุณหภูมิได้ ถึงเริ่มทำการสกัด
เอ vessel วันนั้นที่ส่งมามันเป็น vessel diameter เท่าไหร่ครับ
50 ml ของตารางใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
50
อาจารย์เขาสั่งมาสี่ชุด แล้วมันก็ใช้เยอะนะจริง มันเป็น
มันอยู่ที่เราว่า คืออาจารย์เขามองว่าถ้า อยากเยอะ คืออยากจะได้สารสกัดมา มาตรฐานในไทย research ไทยจะใช้ไซส์นั้น 50 ml แต่อันเนี้ยคือ50ก็จะใหญ่กว่าบางทีสารสกัด
อืม
50 กรัมจะน้อย
มันได้น้อย
ก็เพิ่มปริมาตร
เอาเพิ่มเป็นสองเท่า
เพิ่มปริมาณเป็น50
แล้วตัวนี้ก็ ใช้เยอะเหมือนกันนะ
เราเลือก
อันนี้มันคล้ายๆเหมือน try เขาบ้าง try collection นั่นแหละ
ถ้า titration ต่างต่างประเทศจะได้หลายไซส์เลยค่ะตอนนี้เรา แต่บางที50 50 กรัม
ได้นะมัน
ให้ นิดเดียว
จะได้สักเท่าไหร่ก็ได้
ก็มีค่ะเวลาคือ
บางทีเขาก็จะอาจจะอยากใช้กลุ่มน้อยนิดเดียว
อย่างตัวอย่างเนี้ยนะคะเคยเจอเคสเนี้ยที่ของอาจารย์นะคะ เป็นงานนิติวิทยาศาสตร์คือเอา สารฝรั่งในกรงเนี่ยค่ะไปปลูกที่ไซส์
อ่า
ตัวอย่างก็จะนิดเดียว
นี้
อืม
ผมพูดต่อเลยเลยพี่
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวกลัวจะเดี๋ยวเหลือเลยเวลาไปไกล
<laughs> ได้เลยครับได้
ครับก็ หลังจากที่เราแพ็คตัวอย่างลงไปใน vessel เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี้เราก็จะนำ vessel ตัว extraction vessel เนี้ย มาใส่ไว้ใน oven นะครับวิธีการเปิด oven นะครับก็จะเป็นการ ดึงขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็หมุนตัวล็อกออกนะครับก็จะเป็นการเปิดตัว oven ครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว vessel เนี่ยเราจะติดไว้กับผนังด้านข้างนะครับโดยมีลายต่างๆอยู่ด้านล่างนะครับเวลาเราเลือกใช้ลายไหนเราก็ต้องเปิด inlet เปิด outlet อะไรให้ถูกลายนะครับโดยข้างหน้าสุดเนี่ยก็จะเป็นลาย1นะครับถัดไปก็เป็น2 3 แล้วก็4ตามลำดับนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองใช้ ตัวลายที่2ก่อนนะครับ วิธีการเราก็จะนำตัว vessel นะครับติดไว้กับตรง bracket นะครับ เสร็จแล้วใช้ตัว end fitting นะครับต่อเข้ากับตัว connecting ทั้งด้านบนและด้านล่างของ vessel ครับ โดยมีข้อสังเกตนะครับเราต้องเช็คอยู่เสมอนะครับว่าตรงนี้นะจะมี sealing ferrule อยู่นะครับสีดำๆนะครับจะต้องมีอยู่ตลอดนะครับในกรณีที่มันหลุดออกหายออกไปเนี่ยเวลาเราใช้การเวลาเราทำการสกัดเนี่ยก็จะเกิด การ leak ได้นะครับดังนั้นต้องสังเกตว่าจะมีสีดำๆเม็ดตรงนี้อยู่ นะครับทุกครั้งในการสกัดนะครับ อันนี้หมุนให้แน่นตึงมือเลยนะครับ ครับ นี่คือลักษณะของการต่อตัว vessel นะครับผมเมื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการ ใช้ตัว vessel thermocouple ตัวนี้นะครับในการเช็คอุณหภูมิของตัว vessel นะครับ โดยการที่เราจะแปะตัว thermocouple เนี้ย ให้สัมผัสกับตัว vessel นะครับเพื่อจะได้เช็คอุณหภูมิได้นะครับ ลักษณะคล้ายๆประมาณนี้ นะครับให้ตัว thermocouple เนี่ยสัมผัสกับผิวของตัว vessel ครับ โอเคทีนี้เราก็พร้อมที่จะเริ่มทำอุณหภูมินะครับ ครับ เราสามารถเซตอุณหภูมิของตัว vessel ของตัว oven นะครับได้ที่ตรง oven temp นะครับ โดยการกดปุ่ม touch screen นะครับที่ด้านล่างแล้วก็กดเลือกตัวเลขนะครับที่เราต้องการนะครับแล้วเราก็กด enter นะครับ พอเราเซตค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดตรงสวิตช์นี้ด้วยนะครับไม่งั้นอุณหภูมิก็จะไม่ได้ทำนะครับ เปิดอุณหภูมินะครับแล้วก็อย่าลืมตรง valve temperature ก็คือบริเวณนี้นะครับ ปกติเราจะเซตอยู่ที่ประมาณ110องศานะครับอันนี้ก็จะตั้งไว้ที่110เราก็ต้องเปิด open ที่สวิตช์ตรงนี้ด้วย นะครับผม ครับหลังจากนี้เราก็จะรออุณหภูมิของตัว vessel โดยการดู อุณหภูมิตรงนี้นะครับที่ช่องนี้ว่าตัว vessel เนี่ยถึงอุณหภูมิที่เราเซตเอาไว้แล้วหรือยัง นะครับผม อันนี้เป็น vessel
ตอนนี้ก็รออุณหภูมิอย่างเดียว
ครับอันนี้เดี๋ยวปิดก่อน งั้นก็สมมุติว่าอุณหภูมิเรียบร้อยแล้ว
อืม
ครับเดี๋ยวเช็คก่อนว่ามีอะไรพลาดไหมอ๋อการเซตตรงนี้ ครับ โอเคครับในระหว่างที่เรารออุณหภูมินะครับผม เราสามารถตัวจะเซตในส่วนของ collection vial ตรงนี้ได้ต่อนะครับ โดยการที่เรานำ vial เนี่ยที่มีตัว septum อยู่ด้านบนนะครับมาเชื่อมต่อกับถุง discharge tube แล้วก็อะแดปเตอร์ที่เราจะต่อไปที่ flow meter นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเช็คลายให้ดีว่าตัวลายที่ 1 ตรงนี้เนี่ยหรือลายที่ 2 เนี่ยจะต่อไปกับตัว flow meter ตัวไหนนะครับโดยเราจะใช้ตรงนี้เนี่ยในการปรับ rate ของ flow out ที่ออกมานะครับโดยที่เราสามารถดูได้จากตัว flow meter ด้านหลัง นะครับ ครับประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวตอนทำใช้
อืมอันนี้คือการเซตเบื้องต้นเนาะ
เซตเสร็จหมดแล้วเพราะเดี๋ยวเวลานี้ปุ๊บก็ เปิดปั๊มเปิดอะไรตรงนี้ครับ
ได้
อ่ะเดี๋ยว
โอเค